สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหอมจะมา ดูปราสาทหินค่ะ เราก็จะเดินทางไปเลยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีแต่ทุ่งนานะคะ นี่ ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ นี่คือปราสาทหินนะคะ เขาเรียกว่ากู่พันนานะคะ นี่ค่ะ นี่ วู้ ปราสาทเก่ามากเลยนะคะ ว้าว โอ้ นี่ค่ะ สวยจังเลย แล้วก็มีหมาวิ่งเล่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีของมาไหว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ มี กู่พันนาจะวางอยู่กลาง ทุ่งนาเลยเนาะ ไปกันเลย เราจะไปที่ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูคาเฟ่นะคะ
ไหนเหมือนต้นคริสต์มาสเหรอลูก
นี่
โอ้โห ผลอัดมือเพื่อนนะ
วันนี้เราก็มาดูคาเฟ่ค่ะ นี่ค่ะ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะออกไปดูกันเลยนะคะ เราจะค่อยๆเดินนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ในคาเฟ่นะคะ ที่ข้าวหอมจอดรถอยู่คือหน้าร้านอาหารนะคะ มีรถคันใหญ่มากเลยค่ะ ว้าวว้าว โอ้โห นี่ค่ะ เราก็จะเดินไปดูกันนะคะ นี่ ตรงอ่างนะตรงบ่อน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลาเล็กๆนะคะ อาศัยอยู่นะคะ
มีไหมคะ มีอะไร มีปลาจริงเหรอ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ
ป้าเงิน ป้าตัวตรงนี้ เรียงนะ แม่นี่
น้องเสียงดังมันก็ตกใจลูก
แม่นี่
อันนี้คือแบบ มาดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะคะแล้วก็มาดูร้านอาหารด้วยนะ ว้าว ร้านอาหารก็จัดเหมือนประเทศจีนเลย นี่ค่ะข้าวใหม่ก็มาดูนะคะว่ามีปลาหรือเปล่า เห็นพี่ข้าวหอมไปอยู่นู่นแล้วฮิ กำลังมาอยู่ โอ้โห ว้าว นี่พี่ข้าวหอมกับพี่ข้าวใหม่ก็มาดูด้วยกันนะคะ
น้องเขาบอกว่าเขาเห็นปลาตรงนั้นเขาก็ไปแล้ว
ไหนปลา
ไม่ได้มี
มีแม่มี
สวยจังเลย คือสวยมากเลยนะคะมันสวยมากๆมากๆมากมากๆเลยค่ะ เขาก็ถ่ายนะคะ นี่ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ดูสิร้านอาหารนะคะ นี่ค่ะเราเดินมาเจอร้านอาหารนะคะ นี่เราออกมาจากร้านอาหารแล้วนะคะ เราออกมาแล้วนะคะจากร้านอาหารนะเราก็จะเจอน้ำพุอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่กลางแม่น้ำค่ะ ตรงนี้ก็มีปลานะคะ ปลาคาร์ฟเล็กๆค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันบุ๋ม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 อยู่ นี่ทางนี้ก็มีค่ะมันบุ๋ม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 อยู่ค่ะ
มันยังตัวเล็กอยู่เลยเท่ากับตัวที่เราเลี้ยงอยู่บ้าน
แม่ คือปลาหมอ ปลาหมอแม่ปลาหมอ
นี่ค่ะเราก็จะเดินทางไปต่อนะคะ
เห็นน้ำเงินอ่ะ
สีแดงค่ะเลย
ขาวน่ะ ไม่เห็นแดงสักหน่อยอ่ะ
ว้าวบ๊ายบายนะคะ